คุณเคยมีใครบ้างไหมครับ ที่จากไปแล้ว แต่หัวใจคุณยังโหยหา ยังมีคำที่อยากพูด แต่ไม่ทันได้บอก ถ้าวันหนึ่ง คุณได้รับจดหมายฉบับหนึ่ง จ่าหน้าถึงคุณ จากวิญญาณของแมวที่คุณรัก หรือบางทีอาจเป็นจากเพื่อนรักที่ล่วงลับไปแล้ว คุณจะทำยังไงครับ คุณจะกล้าคลี่ซองจดหมายนั้นออกมาอ่านไหม ทั้งๆที่รู้ว่ามันจะทำให้คุณทั้งยิ้มและร้องไห้ในเวลาเดียวกัน สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องอ่านเอารวยนะครับ ช่องรวมบทความเรื่องย่อหนังสือ เริ่มสร้างแรงบันดาลใจ อ่านหนังสือเอาไว้สร้างความมั่งคั่งสู่ความมั่นคง แหล่งรวมบทความหนังสือที่จะนำพาทุกท่านมุ่งสู่ความสำเร็จ และการตื่นรู้ในทุกสถานการณ์จากการอ่านนะครับ วันนี้เสนอเรื่อง จดหมายจากดาวแมว โดยนทที ศศิวิมล คืนนี้ผมอยากพาคุณไปร่วมเดินทางสู่โลกแห่งไปรษณีย์จากดาวแมว เรื่องราวของแมวส้มตัวอ้วน ผู้ทำหน้าที่พิเศษ ส่งจดหมายจากวิญญาณแมวถึงมนุษย์เพียงหนึ่งคนในคืนหนึ่ง เพื่อถ่ายทอดความทรงจำ ความผูกพัน และความคิดถึงที่ไม่มีวันถูกลบเลือนไป แม้แสงอาทิตย์รุ่งอรุณจะกลบลายหมึกในกระดาษ แต่หัวใจของเราจะยังคงเก็บมันไว้ตลอดกาล 1. การเดินทางของแมวส้ม แมวส้มไม่ใช่แค่แมวธรรมดา แต่คือบุรุษไปรษณีย์แห่งจักรวาลแมว เขามีหน้าที่ล่องลอยระหว่างดวงดาว ลงมายังโลกมนุษย์ในยามค่ำเพื่อส่งมอบจดหมายสุดท้ายจากเหล่าแมวที่จากไปแล้ว คุณลองนึกภาพสิครับ คืนหนึ่งเงียบสงัด คุณได้ยินเสียงเกรียวกราวเบาๆ เหมือนกระดาษขยับ เมื่อหันไปก็พบแมวส้มตัวอ้วนกำลังนั่งเฝ้าหน้าประตูบ้าน ข้างตัวมันคือถุงไปรษณีย์ใบใหญ่เต็มไปด้วยซองจดหมาย ที่ส่องแสงอ่อนๆ และทุกซองมีชื่อของใครสักคนที่ยังคงเฝ้ารอการบอกลา 2. จดหมายจากแมว ความทรงจำที่ไม่ลบเลือน แต่ละฉบับจดหมายคือความทรงจำที่ห่อหุ้มด้วยรักและคิดถึง จดหมายจากแมวที่เคยนั่งบนตักเจ้าของทุกค่ำแต่วันนี้เหลือเพียงเก้าอี้ว่างเปล่า จดหมายจากแมวที่จากไป โดยที่เจ้าของไม่ทันเอ่ยคำลา ขอโทษที่จากไปกระทันหัน จดหมายจากแมวที่เล่าถึงความสุขในวันฝนตก ที่ทั้งคู่เคยนั่งมองหยดฝนด้วยกันริมหน้าต่าง จดหมายเหล่านี้หมึกจะเลือนหายไปหลังพระอาทิตย์ขึ้น แต่ความทรงจำที่บรรจุอยู่ในใจมนุษย์จะอยู่ไปตลอดกาล 3. จิตวิทยาแห่งความทรงจำและการสูญเสีย นักจิตวิทยามักพูดว่า การสูญเสียไม่ได้ทำให้ความรักหายไป แต่เปลี่ยนรูปแบบมันต่างหาก หนังสือเล่มนี้ไม่ได้เล่าเพียงนิทาน แต่มันสะท้อนความจริงทางจิตใจของเรา เมื่อเราสูญเสียใคร หรืออะไรที่สำคัญ เรามักทำสองสิ่ง เก็บความทรงจำและสร้างความหมายใหม่ จดหมายจากแมวจึงไม่ใช่เพียงตัวอักษร แต่เป็นสัญลักษณ์ของการเยียวยา เป็นเหมือนเสียงจากอดีตที่มากระซิบว่า ขอบคุณที่เคยรักกัน 4. ความทรงจำในฐานะสมบัติ หนังสือเล่มนี้สอนเราว่า ความทรงจำคือสมบัติที่ไม่มีใครขโมยไปได้ แม้สิ่งมีชีวิตที่รักจะจากไป แต่ภาพ เสียง และความรู้สึกยังคงถูกเก็บไว้ในคลังหัวใจ เวลาคุณคิดถึง คุณสามารถรื้อค้นมันขึ้นมาเหมือนเปิดกล่องของขวัญเก่าๆ ความสุข ความเศร้า ความอบอุ่น ทั้งหมดนั้นจะพรั่งพลูมาอีกครั้ง นี่คือสิ่งที่นักจิตวิทยาเรียกว่า การทำงานของความทรงจำเชิงอารมณ์ มันไม่เคยตายไปพร้อมร่างกาย แต่มันจะคงอยู่ตราบที่เรายังหวนระลึกถึง 5. ทำไมมนุษย์ถึงต้องการการบอกลา หลายคนเจ็บปวดจากการสูญเสีย ไม่ใช่เพราะการจากลา แต่เพราะไม่ได้บอกลา จดหมายจากดาวแมวจึงเป็นเหมือนสัญลักษณ์แทนคำลาสุดท้ายที่เราโหยหา ไม่ว่าจะเป็นขอโทษ ขอบคุณ หรือฉันรักเธอ มันคือกระบวนการที่จิตวิทยาเรียกว่าการปิดวงจร เมื่อเราได้รับโอกาสแม้เพียงในจินตนาการ มันช่วยให้หัวใจเรายอมรับความจริงได้ง่ายขึ้น 6. ความผูกพันระหว่างคนกับสัตว์ หลายคนอาจมองว่านี่เป็นเรื่องเล็ก แต่ความผูกพันระหว่างคนกับแมว หรือสัตว์เลี้ยงอื่นๆ ไม่ได้ต่างจากความรักที่เรามีต่อมนุษย์เลย งานวิจัยหลายงานยืนยันว่า การมีสัตว์เลี้ยงช่วยลดความเครียดทำให้เจ้าของหลั่งฮอร์โมนแห่งความสุข และยังช่วยเยียวยาโรคซึมเศร้าได้จริง ดังนั้น จดหมายจากแมวไม่ใช่เรื่องเพ้อฝัน แต่มันคือการสะท้อนภาษาหัวใจที่คนและสัตว์เคยใช้ร่วมกัน 7. บทเรียนที่แฝงอยู่ในไปรษณีย์จากดาวแมว เรื่องราวนี้แฝงแง่คิดลึกซึ้งหลายข้อ เช่น จงเห็นค่าในปัจจุบัน และจงอย่ารอจนกว่าจะสายเกินไปที่จะพูดคำว่ารัก การสูญเสียไม่ใช่จุดจบ แต่มันคือการเปลี่ยนรูปแบบของความสัมพันธ์ ความทรงจำคือสมบัตินิรันดร์ นั่นคือความจริง แม้นมันจะจางลงในกระดาษ แต่จะสว่างอยู่ในใจเสมอ การปล่อยวางไม่ได้หมายถึงการลืมเลือน ไม่ใส่ใจ แต่มันคือการอยู่ต่อไปพร้อมความทรงจำนั้น 8. จากเรื่องแมวถึงชีวิตของเรา ถ้าฟังให้ลึก เรื่องนี้ไม่ใช่แค่จดหมายจากแมว แต่คือการสะท้อนชีวิตมนุษย์ทุกคน เราทุกคนมีคนสำคัญที่อาจไม่อยู่กับเราเสมอไป เราทุกคนมีคำที่อยากพูด แต่ไม่กล้า หรือยังไม่ได้พูด เราทุกคนต้องการใครสักคน หรือบางสิ่งมายืนยันว่าความรักนั้นไม่สูญหายไปจริงๆ และนี่แหละครับ ที่ทำให้ไปรษณีย์จากดาวแมว กลายเป็นหนังสือที่สัมผัสใจคนอ่านทั่วโลก ในตอนท้ายนี้ครับ แมวส้มตัวอ้วนจากดาวแมว อาจเป็นเพียงตัวละครในหนังสือ แต่เขากำลังสอนเราทุกคนว่า ความรักและความทรงจำไม่เคยตายไปพร้อมร่างกาย สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ เราจะใช้เวลาที่เหลืออยู่กับคน หรือสัตว์ที่เรารักอย่างไร แล้วคุณล่ะครับ ถ้าวันนี้คุณมีโอกาสเขียนจดหมายหนึ่งฉบับ ไปหาคนที่คุณคิดถึงที่สุด ไม่ว่าจะยังอยู่หรือจากไปแล้ว คุณอยากจะเขียนว่าอะไร ลองเล่าให้ผมฟังในคอมเมนต์นะครับ และสุดท้าย หากคุณเป็นคนหนึ่งที่ชื่นชอบการอ่านหนังสือ และชอบสะสมเนื้อหาเรื่องราวการสร้างแรงบันดาลใจแบบนี้ ต้องการค้นหาหนังสือไว้เป็นส่วนตัว ก็ลองคลิกดูลิงก์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ และถ้าคลิปนี้ทำให้คุณรู้สึกอบอุ่น หรือทำให้คุณคิดถึงใครบางคน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องอ่านเอารวยพวกเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดเรื่องราวดีๆ ที่จะช่วยเยียวยา และเติมเต็มหัวใจคุณทั้งหนังสือดีๆ เล่มใหม่ๆ และมุมมองที่น่าสนใจแบบนี้อีกในอนาคต รวมทั้งเรื่องราวเกี่ยวกับจิตวิทยาและการพัฒนาตนเอง สำหรับคลิปนี้ขอผู้ฟังจงโชคดี ช่องอ่านเอารวยต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ